My Man is Cupid
ปิ๊งรักนายคิวปิดเฮ้ยเราโดนตกจากนางเอกเรื่องนี้ต้องดูนางเอกน่ารักสุดๆสวัสดีครับดีอาร์ตี้ครับ
สวัสดีฮะ พี่โจ๊กครับ
นุ่นโต้ง
ใช่แล้วจ้ะ
เจอเรา3คนนะครับในเพจ PASAHNANG
เออ
วันนี้เรามาในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า
PASAHNANG REACTION trailer ครับ
เป็นคอนเทนต์ที่เราจะดูตัวอย่างหนังพร้อมๆพวกคุณนะครับ
ครับผมวันนี้เป็นซีรีส์พี่
ซีรีส์
ซีรีส์ใน
ของ
สตรีมมิ่งชื่อ Prime Video ครับ
โอเคชื่อเรื่อง
My Man is Cupid
ปิ๊งรักนายคิวปิด
เอาเหรอ My Man นะไม่ปิ๊งรักอ่ะ
เฮ้ย เออว่ะ แต่ถ้าแปลตรงตัวคืออะไร
ก็
ฉันคือ
ไม่ใช่ My Man นั่นคือผู้ชายของฉันคือ
ผู้ชายของฉันคือกามเทพ
กามเทพ แต่อันนี้
ปิ๊งรักนายคิวปิด
ก็มีวาทศิลป์อยู่ปิ๊งรักนายคิวปิด เป็นซีรีส์เกาหลีครับ
ชื่อแย่นะชื่อภาษาไทย
ชื่อแย่ด้วย
เกาหลี
ก็น่าจะเป็นหนังตลก โอ้โหนี่คิวปิดใช้ยิงงี้เลยเหรอ
พระเอก เฮ้ยคนนี้เล่น18 Again คนตะเกีย
คนไหนที่โดนยิงเหรอ
คนโวยวายใส่แว่นอ่ะ
내가 불만이 좀 많고.
เพิ่งดู
เพิ่งดูเป็นพ่อพระเอก
어리고 잘생긴 남자로
เฮ้ยนางเอกน่ารักว่ะ
붙여주면 그때 인 정해 드릴
เอ้ยนางเอกคุ้น
นางเอกเรื่อง
게요.
Mask Girl
ๆ
ร่างสวยครับ
อีร่างสวยที่ในคุกเลยฮะเฮ้ยเราชอบเขาเรารักเขาเรารักเขา
계속 그렇게 보 시는 거 예요?
ชอบมากที่ มันไล่ต่อยคนในคุกอ่ะ
이글이 글거리는 눈빛으로 나를?
เนี่ยใช่เลยใช่เลย
เรื่องนี้น่ารักนะ
대체 왜 이 런 일 들이 일어 나는 걸까요?
เชี่ยต้องดูแล้วเนี่ย
만나는 남자 들마다 경고를 당하는 이유가 뭘까요?
เราตามนางเอก
ก็น่าจะแฟนตาซีโรแมนติกแฟนตาซี comedy นะ ดูจังหวะเพลงดูอะไรเนี่ย
คือพระเอกเป็นกามเทพแน่นอนแหละ
อ่า
แล้วคงมาพบรักกับนางเอกอะไรเงี้ย
ครับผม
มึงอ่ะ
상실형님, 전 아무래도 이 남 자 가 제 운 명인 것 같아 요.
หน้าที่มึงคือมึงทำให้คนรักกันไม่ใช่มึงมารักเขาเองเว้ยเฮ้ย
เออไม่รู้จักหน้าที่ตัวเองเหรอ
มึงติดคุกในนรกอ่ะถ้ากูเป็นพระเจ้าอ่ะ
선을 천 번 오를 거고
โอ้ตกนรกยังไม่เท่าไหร่ไม่พออ่ะติด
귀인
ติดคุก
คุกอีก อยู่ยังไงวะเนี่ย
เหมือนปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบอ่ะมึงนึกออกปะ
บกพร่องโดยสุจริตหรือเปล่า
กูจ้างเป็นตำรวจมึงเสือกไปค้ายาเองเนี่ย
อันนี้โทษหนักนะ
กูนางเอกน่ารักชิบหายเลย 1 ธันวา
โอ้ยนะ แต่เมื่อกี้นะ
เฮียคนละ
เฮ้ย ต้องดูแล้วต้องดูแล้ว
เฮ้ยเราโดนตกจากนางเอกเรื่องนี้ต้องดูนางเอกน่ารักสุดๆคือเพราะมันคงเป็นประมาณเนี้ยคือเหมือนพระเอกเป็นกามเทพ
ครับ อ่า
มีหน้าที่ทำให้คนรักกันอากามเทพเนาะ
แต่
ถ้าเป็นสมัยก่อนคือยิงธนูเนาะ
ใช้ไรเฟิลเลย
ตอนนี้เขาก็อะไรให้มันเท่ขึ้นก็ยิงปืนให้คนรักกัน
เออ
มันคงมีหน้าที่ที่จะแบบให้นางเอก ต้องรักใครบางคนเนี่ยอ้าวไอ้แกมีธนูด้วยไหม
อ่า มีหลายอย่าง
พอกูด่ามึงเฮียเลยแต่เสือกตกหลุมรักกันเองหมายถึง
เออ
กามเทพตกหลุมรักคน
เออ
คน
นี่แหละ
มาพบรักกับกามเทพนะลองลงซิมันจะลงเอยยังไง
เออ
happy ending ก็ต้องได้กันได้ไงวะเฮีย
ก็เดี๋ยวมันจะมีวิธี
จะกลับมาเกิดใหม่ก็ไม่ทันแล้วนะ
ก็ให้ผู้หญิงมาอยู่ด้วยเลย
ติดคุกในนรกอะสมควรที่สุด
<laughs> เฮ้ยคิวปิดมันอยู่บนสวรรค์เลยพี่
เฮ้ยเรา รู้จักตัวอย่างนะต้องเป็น comedy love แหละ
เออ อ่ะแน่นอนแน่นอน
ใครชอบหนัง comedy love ซีรีส์ comedy love
แฟนตาซี
นางเอกหน้าตาชวนมองอย่างเงี้ย เรื่องนี้ตอบโจทย์แน่นอน
<laughs> inner ล้วนๆนะ
โหเฮียชอบนางเอกคนนี้มากเฮียเอ้ย ฉากที่มันไปปั๊ม ขาวดำอ่ะ
ต่อยอะไปต่อยเหรอ
ยังติดตาอยู่เลยอ่ะ
เออเออเออเอ้ยก่อนหน้านี้เขาเล่นเรื่องอะไรพี่โต้งมีป่ะ
หลายเรื่องอยู่พี่
จำได้ไหมมี
มีกริสใน Netflix เป็นซีรีส์เหมือนกันแล้วก็พวกหนังพวกอะไรเงี้ย
อ๋อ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 กริด อืมอืมอืม
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เล่นเป็นตัวเอกเท่าไหร่
อ๋อ
มาฉายแสงตอนนี้
เออ
1 ธันวา ใกล้ๆแล้ว
อ่าอ่าอ่า
Prime Video ใครไม่ได้เป็นสมาชิก
ติดตามกันติดตามกัน
Prime ต้องเป็นแล้วนะ
รีบเลยรีบเลย
รีบเลย
ไม่แพงเดือนละ149 บาทใช่
จริงเหรอ สมัครทางไงวะ
อ้าวพี่ก็กดเข้าไปในพาไปดูแล้วก็สมัครได้เลยครับผมผ่านมือถือก็ได้
นี่เป็นหนึ่งเขาจ้างเราเลยเนี่ย
<laughs> เอออวยอวยอยู่อ่ะ
มัน
อันเดียวเนี่ย
กูชงปุ๊บมึงก็โดดซัดแบ็กเลยนะ
<laughs> เอ้ยชอบชอบชอบ
ไม่แต่ พามใจดีเคยส่ง box set ให้เรามาแจกแฟนเพจเรานะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
มาอีกนะครับมาอีกเอาอีกเอาอีกเอาอีก
อืม เอ้ยชอบเราชอบสีฟ้า
มีงานจับมือนางเอกเนี่ยส่งบัตรมาเลยนะ
เอ้ยงานจับมือเหรอ เอออยากไป
วันก่อนไปเดินห้างนี้เว้ยที่ตรง
เออ ครับ
แฟชั่นไอแลนด์
อืมอืม
ไอ้เหี้ยเจอ BNK คนไปต่อแถวจับมือกูลูกกูถามลูกกู6 ขวบ เขาต่อแถวทำอะไรพ่อโจ๊ก
<laughs>
ต่อแถวจับมือศิลปินลูกเราจับมือเขาทำไมพ่อโจ๊ก ไหนพ่อโจ๊กบอกสกปรกต้องล้างมือบ่อยๆห้ามจับมือคนแปลกหน้ากูเฮียกูตอบคำถามลูกกูไม่ถูกไหม
เสียตังค์นะลูกลูกจะไปจับเขาลูกเสียตังค์นะลูก
ลูกกูส่ายหัวบอกไร้สาระ
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวจะมีนี่พี่ คิมคิมคิมจะมาอีกแล้วแฟนมีตไอหัวหน้าฮงอ่ะ
อ่
อ๋
อ่าคิมซุนโ
อคิมซอนโฮอะ
า
ฮกุมภามั้ง
มาไทยได้ตังค์เยอะไงมาเรื่อยเลย
ไปไปเปล่า
อยู่เกาหลีอาจจะไม่ดังเท่าไหร่
กระดังนะ
โหดังนะพี่
อ๋อเหรอ
เว้ยล่าสุดเขาได้พระเอก ไอดารานำ
จากเรื่องที่เรา
เออ
ที่เป็นนักข่า
ใช่เขาได้ ดาราหน้าใหม่ยอดเยี่ยม
ศิลปินเมืองนอกมาช่วงนี้เหมือนเขามาหาแฟนคลับเมืองไทยเราเยอะเนาะ
ก็ได้ตังค์เยอะ
แจ็คสันหวังนี่ก็มาบ่อยมากนะมาถึงแบบ
แจ็คสันนี่เป็นคนไทยไปแล้ว
มาจนแบบมึงอยู่เมืองไทยเหอะอะไรเงี้ย
ปาร์คซอจุนไงพี่ที่คน
ปากซอจุนที่โลตัสเหรออันนั้นซื้อทองซื้อทอง
เขา เคยได้ยินมาอย่างนี้นะเขาบอกว่าพวก girl group หรือบอยแบนด์เมืองนอกอ่ะถ้า
สเปนเดอร์สเปนเดอร์อืม
ในช่วงยังไม่ดังเท่าไหร่อ่ะเขาจะส่งมาเหมือนประมาณว่ามาหาแฟนคลับในไทย
เซาอีท อ่า
อย่างแบมแบมเนี่ยแบมแบมก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าช่วงแรกๆสังกัดให้มาเมืองไทยบ่อยมากเพราะแต่พอตอนหลังดังๆแล้วก็ไม่ค่อยมาหรอกคือ
อ๋อ เขาอาจจะเป็นการ มาเอาภาพด้วย
อ่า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 
มาเอาภาพเพราะว่าที่นี่แฟนคลับมันเยอะ
อ่า
เขาก็ได้ภาพไปไงใช่ไหมได้ประมวลภาพด้วยได้รายได้ด้วย
คนไทยเราชอบอะไรกันง่ายๆนะ
อืมพี่รักง่ายแต่รักจริง
อ่า เจ้าชู้อะคนไทยเฮียมันอยู่ในสายเลือด
<laughs> เอา ยิ้มง่ายยิ้มง่าย
โอเคโอเคอ่ะเรื่องนี้
เออ
เขาชอบ comedy love นางเอกหน้าตาดีตอบโจทย์สุดๆเราดูเรื่องนี้
ครับ อืม ต้องดู ได้
ต้องไปสมัครก่อน
ครับ
ยังไม่เป็น
เป็นสิพี่149 บาท
box set มาก่อนอีกทีเดี๋ยวเป็นเลย
<laughs> เออเอา box set คิวปิดนี่แหละ
โอเค
บัตรจับมือไว้ที่หลัง
โหน่ารักว่ะสัตว์เอ้ย ยิ่งดูยิ่งน่ารัก